สวัสดีครับ พบกับครูแอร์นะครับที่ช่อง YouTube นะครับครูแอร์ตะกร้อนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ฝึกหัดเสิร์ฟนะครับหัดเสิร์ฟ หัวปักกับยืนเสิร์ฟเตะธรรมดานะครับ ก็คือยืนเสิร์ฟหลังเท้ากับยืนเสิร์ฟหัวปักนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปล่าสุดนะครับครูแอร์ก็ได้สอนการ แขวนเสิร์ฟตะกร้อนะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำวงเสิร์ฟแล้วก็ กำลังขานะครับ ในวันนี้นะครับครูแอร์ก็จะมา สอนนะครับเสิร์ฟหัวปักกับ ยืนเตะนะครับ ยืนเตะเฉยๆเลยนะครับ ยืนเสิร์ฟหลังเท้าธรรมดานะครับ กับเสิร์ฟหัวปักนะครับ ทั้งสองท่านี้นะครับ ความแตกต่างก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าจุด หมายสำคัญของการเป็นตัวเสิร์ฟที่ดีก็คือ1ต้องเสิร์ฟที่หวังผลได้นะครับ การเสิร์ฟต้องหวังผลได้ต้องชัวร์นะครับ ส่วนความแรงอยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนนะครับ บางคนเสิร์ฟหัวปักนะครับ แต่ขาดการฝึกฝนก็ไม่แรงนะครับ ก็สู้การยืนเตะธรรมดาไม่ได้นะครับ แต่บางคนเตะธรรมดา ถ้าอยากให้แรงก็คือต้องฝึกฝนนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ เหมือนที่ครูแอลบอกว่าการฝึกซ้ำทำซ้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้มากันเลยครับผม การยืนเตะนะครับ เอาการยืนเตะก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเสิร์ฟหัวปักนะครับเอายืนเตะก่อนนะครับไปกันครับ โอเคครับ การฝึกเสิร์ฟ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะพยายามให้ฝึกกินลูก หน้าไว้นะครับ ก็คือฝึกเสิร์ฟตะกร้อที่อยู่ด้านหน้าไว้ หน้าก็คือเหยียดแขนลงไปนะครับ ประมาณ1แขนนะครับ เหมือนที่ผมพาทำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ยืนเตะนะครับ ในการฝึกวันนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนนี้เราจะเป็นการยืนเตะธรรมดานะครับ ยืนเตะธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือจะฝึกการยืนเสิร์ฟหลังเท้ากับเสิร์ฟหัวปักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหยียดแขนออกไปนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1ก้าวนะครับ แล้วก็อยู่ข้างหน้านะครับยกแขนออกไปนะครับเป็นการยืนเตะธรรมดานะครับ ขั้นตอนแรกอย่าเพิ่งเหวี่ยงขาแรงนะครับ เอาวงให้มันโดนตะกร้อก่อนนะครับ ตะกร้อแขวนให้สุดมือนะครับ ยืนเตะธรรมดานะครับ เหยียดเท้าไปเหยียดไปหาตะกร้อนะครับ อีกรอบนะครับ ก็เมื่อเราฝึกเสิร์ฟนะครับ เริ่มคล่องแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาเพิ่มจำนวนขึ้น เตะให้แรงขึ้นนะครับ เพิ่มความแรงนะครับเพิ่มความแรง เหยียดขาขึ้นไปนะครับเหยียดขาขึ้นไปให้มันสุดเลยนะครับเพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนะครับเมื่อกี้ เพิ่มนะครับเพิ่มก็คือเหวี่ยงขาให้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ยกเท้าขึ้นนะครับ เปิดไปเท้าขึ้นยืนเตะธรรมดานะครับ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ อย่าลืมฝึกฉีกขาด้วยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการฝึกเสิร์ฟตะกร้อด้วยลูกหลังเท้าแบบยืนเตะนะครับในรูปแบบที่1นะครับมารูปแบบที่2นะครับเหมือนที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือ การฝึกเสิร์ฟหัวปักนะครับก็เหมือนเดิมนะครับยืนตำแหน่งเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเพิ่มเติมก็คือการเสิร์ฟหัวปักนะครับเราจะยกเท้าขึ้นไป และทิ้งหัวบิดเอวลงมานะครับ ยกเท้าขึ้นไป นะครับแล้วทิ้งลำตัวลงมาด้านข้างนะครับ ดูตัวอย่างนะครับช้าๆนะครับ เหยียดขึ้นไป นี้นะครับ มันจะเพิ่มความสูงนะครับความสูงของขานะครับ ก็คือตอนที่ผมยืนเตะธรรมดา เนาะตอนที่ครูแอร์ยืนเตะธรรมดาแล้วก็จะไม่ค่อยเต็มหลังเท้านะครับแต่เมื่อพอลองยกเท้าขึ้นและทิ้งลำตัวลงมาด้านข้างนะครับบิดลำตัวมาด้านข้างเท้ามันจะยกขึ้นสูงขึ้นนะครับดูตัวอย่างอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับมันจะเต็มเท้ามากขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับให้จินตนาการว่าเพื่อนโยนมานะครับในลักษณะประมาณ1แขนเราสามารถเสิร์ฟได้เราก็เสิร์ฟเลยนะครับโน้มตัวไปข้างหน้านะครับโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วส่งตะกร้อไปด้านหน้านะครับ ช้าๆนะครับอีกลูกหนึ่งนะครับอีกลูก ก็หลังจากที่เราได้ยกเท้านะครับฝึกเสิร์ฟนะครับหัวปักนะครับในรูปแบบที่2นะครับก็คือเมื่อได้วงแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเพิ่มความเร็วขึ้นความแรงขึ้นนะครับ ยกขาให้แรงขึ้นและบิดเอวให้แรงขึ้นนะครับ ตามองตะกร้อตลอดนะครับจนกว่าเท้าจะสัมผัสตะกร้อนะครับ ตามองนะครับ เห็นไหมครับในลักษณะการยืนนะครับตะกร้อกับแขนห่างกันประมาณ1แขนนะครับ โน้มตัวเข้าไปหานะครับโน้มตัวเข้าไปหาตะกร้อนะครับ ยิ่งเราโน้มตัวไปได้มากเท่าไหร่นะครับ ระยะทางระหว่างตะกร้อจะข้ามตะข่ายก็จะสั้นลงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องรอให้ตะกร้อเข้ามาหาเรานะครับเราต้องโน้มเข้าไปหาเขา อีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งแขนเลยนะครับ แล้วเราก็จะซ้อมไปเรื่อยๆนะครับเสิร์ฟเอาวงเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการฝึกเสิร์ฟตะกร้อนะครับ2รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่1การยืนเสิร์ฟหลังเท้านะครับรูปแบบที่2ก็คือการเสิร์ฟหลังเท้าแบบหัวปักนะครับ ก็ให้กลับไปฝึกซ้อมได้นะครับฝึกซ้อมที่บ้านได้ที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับใต้ร่มไม้ก็ได้นะครับ ฝึกทุกครั้งนะครับทุกวันนะครับฝึกทุกวันทำทุกครั้งก่อนลงสนามนะครับเพื่อฝึกกำลังขาฝึกความแม่นยำแล้วก็ ฝึกวงเสิร์ฟของตัวเองให้สวยนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับช่องครูแอร์ตะกร้อนะครับทาง YouTube ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ